สวัสดีครับชาว Crazy Rabbit Biker ที่รักทุกท่าน วันนี้ผมมากับเจ้าเรือธงของผมนะครับ เจ้า Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วันกับเลขไมล์สวยครับ สองร้อยสามสิบสี่ กิโล รถขี่น้อย จอดนาน เลขทะเบียนสวยคันนี้เป็นอันต้องจากลาเราไปแล้วล่ะครับเพื่อนๆ นั่นเพียงเพราะว่ามันถึงกับกาลเวลาแล้วครับ ที่เขาจะมาอยู่กับเรา หนึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลา จากร้านหลียานยนต์ลิสซิ่งที่พุทธมณฑลสายสี่ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันที่สามเดือนพฤษภาคมสองห้าหกหก ก็มีคนเอาเจ้า Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ ไปดูแลต่อแล้วนะครับ เพื่อนๆคงอยากทราบราคากันหรือไม่แต่ผมคงบอกให้ก็ได้ครับ ตามเลขทะเบียนเลยนะครับ เลขห้าสวยๆ กับราคา ห้าหมื่น บาทครับเพื่อนๆ แต่ผมซื้อมา เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อยู่กับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัน ผมยอมตัดใจขายไปเพียง ห้าหมื่น บาท เพราะผมสงสารเจ้า Exciter ครับ ผมไม่ได้ใช้เขาเลยเขาอยู่กับผมมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ วันนะครับ แม้แต่เลขหมุดจานดิสเอยต่างๆ แม้แต่โซ่สเตอร์เอยหรือก็เป็นจระบีที่มาจากศูนย์ทั้งนั้นทั้งสิ้น กระปุกน้ำมันเบรกตัวนี้ผมก็คิดว่าอนาคตถ้าอยู่กับเราไปนานๆเนี่ย มันจะมีกรอบหรืออะไรไหมก็เตรียมตัวเผื่อไว้ให้เขาแล้วครับ แต่ว่าเราเขาอยู่กับเราน้อยแค่นั้นเอง เวลาเขาอยู่กับเรา ทุกชิ้นส่วนใหม่หมดครับ ไม่มีรอยล้มขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น นึกแล้วก็น่าใจหาย แต่ทุกสิ่งเมื่อมีวันอยู่กับเราวันหนึ่งมันก็ต้องจากเราไปไม่ช้าก็เร็ว ให้เขาไปดูแลเขาต่อดีกว่า เจ้า Exciter คันนี้อยู่กับผมมานี่ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรนะครับ ผมก็ สองร้อยสามสิบสี่ โลกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วันเนี่ย ผมไม่ได้ขี่ไปไหนไกลนะครับ ก็มีขี่ไปทำทริปครั้งเดียวที่สามแยกวังมะนาวแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ขี่เอ่อรันอิน ให้รถมันขับเคลื่อนทุกสองวันและสามวันเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ นี่ครับ เลขหมุดที่จานดิสก็ยังมีสีอยู่ยังไม่เคยถอดอะไรแม้แต่ชิ้น และกาดหม้อน้ำก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนเดิมครับ ผมบอกเลยว่า นึกแล้วเสียดายใจหาย แต่ก็เอาไปแบ่งปันให้เพื่อนๆที่เขาเอาไปใช้ หรือจะเอาไปขายต่อให้เพื่อนๆอื่นอีกทอดหนึ่ง เพื่อค่อยมีประโยชน์ ผมยอมเจ็บตัวแต่ให้เพื่อนๆได้ใช้รถดีๆ ผมรู้สึกว่าผมยังดีกว่านะครับ ผมเตรียมของให้เจ้า Yamaha Exciter คันนี้เยอะมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้างครับ นี่เลยครับกับสิ่งแรกตะแกรงหม้อน้ำผมก็ยังไม่ได้ใส่ซื้อมา ยังอยู่ที่เดิม สวยๆสแตนเลสเกรดดี ผมมั่นใจว่า สวยกว่านี้ก็ อืม ราคาไม่น่าจะแพงมากนะครับตัวนี้ แล้วนี่ก็ครับเจ้าน้ำยา flushing เครื่องผมก็เตรียมตัวไว้จะถ่ายให้เขาช่วงระยะพันโล แต่ตอน สามสิบ กิโลผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง Liqui Moly สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ให้เขาไปแล้ว นี่คือตัวต่อไปเตรียมต่อไปที่ผมจะให้เขาพันโล ตัวนี้ครับ และ item ที่เพื่อนๆบอกว่าดีนักดีหนาผมจะลองให้เจ้า Exciter ดูซิมันจะเป็นยังไง แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักที ก็จงต้องรอต่อไป แล้วยังมีน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งตัวครับ ที่ผมเตรียมไว้ทดลองกับเจ้า Yamaha Exciter คันนี้ครับเพื่อนๆ ไปดูกัน นี่เลยครับ เจ้ากระป๋องแดงตัวนี้เลยครับ น้องกระป๋องฟ้าที่ผมเติมเว็บไป Yamaha ไม่ใช่ครับ น้ำมันเครื่อง Shell Power กระป๋องสีแดง ตัวนี้ครับ ที่ผมก็เตรียมให้เจ้า Yamaha Exciter เหมือนกันไม่ใช่น้ำมัน Yamaha Lube นะครับ ผมก็กล่าวผิดไปต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย แล้วสิ่งที่ผมเตรียมไว้ให้เขาอีกชิ้นหนึ่งนี่เลยครับเพื่อนๆ กระจกที่เพิ่งสั่งมาจาก Shopee ครับ เพิ่งมาหมาดๆยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ใส่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทักหรือ inbox มาครับ เดี๋ยวผมจะขายให้ราคาพิเศษก็ได้ครับเพื่อนๆ ยังไม่ได้แกะเลยครับ ซื้อมาเตรียมจะแต่งเจ้า Exciter แต่ก็ยังไม่ได้แต่ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีพบก็ต้องมีจาก มีวันรักก็ต้องมีวันเลิก ขอให้เจ้าไปเจอเจ้าของที่ดีนะครับ เจ้า Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า วี วี เอ สองพันยี่สิบสอง